มะเขือเทศหนึ่งรวมกันเป็นแอปเปิ้ล
นึกให้เป็นแอปเปิ้ล
มันจะแอปเปิ้ลไหม
แอปเปิ้ล
1-1
แอปเปิ้ลหน้าตึงเลยอ่ะ นี่คำเดียวเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
เออ
ไหนวันนี้ตัวให้เขาเอาสับปะรดแล้วก็มะเขือเทศมาแล้วจะทำอะไร
วันนี้เราจะมากินแอปเปิ้ลกัน
นะ
กินแอปเปิ้ล
มันไม่ซื้อแอปเปิ้ลอ่ะ
แอปเปิ้ล มีสับปะรด
ใช่
มีมะเขือเทศ
แต่มึงจะกินอะไรนะ
ไอ้สัตว์ แต่แอปเปิ้ล
ไอ้เหี้ยสะดุดรองเท้าตัวเอง
แม
เวนเฮ้ย่
งมันพูดมาได้
มึงจะกินอะไรนะ
แอปเปิ้ล
แล้วมึงซื้ออะไรมา
สับปะรดกับ
อ่ะ
มะเขือเทศ
อ๋อ
สับปะรดเท่าไหร่
ฮะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไหน
แหมลืมเห็น
ไหน
พี่ยูเดี๋ยวช่วย
อ๋อนี่ใช่ไหมแอปเปิ้ล
ใช่
โอ้โห
โธ่พ่อนี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว
มันแอปเปิลยังไงของตัวเนี่ย
สับปะรดราคาเท่าไหร่
สับปะรดนี่ 180 มะเขือเทศในตู้จากร้านยำปลาเจ็ด
มะเขือเทศอ่ะ อ๋อแอปเปิลลูกเท่าไหร่
แอปเปิ้ลเหรอลูกละ20 บาท
ไม่ซื้อแอปเปิล
ไม่มีขาย
ซื้อเฮีย160
ก็มันไม่มีขาย
บอกกูสิ
แล้วมันจะเป็นแอปเปิล
มึงอย่าพูดกันให้มันมากเรื่องกูอยากรู้ว่า มึงอยากกินแอปเปิ้ลแล้วมันแอปเปิ้ลอยู่ไหน
อยู่ในนี้แหละ
ไหนวะพี่ช่วยกันหาแอปเปิลดิ
อยู่ในนี้แหละแอปเปิ้ลอ่ะใช่งานที่สับปะรด
เออ
งั้นมึงรีบเถอะเดี๋ยวไอ้ที่กินหมด
แอปเปิ้ล
มึงรีบเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่
เอายังไงตัว
อร่อย
ไปดูในโซเชียลมาเขาบอ
อ่ะ
ว่า
กว่ากินสองอย่างเนี่ยพร้อมกันรสชาติจะเหมือนแอปเปิ้ล
กูไม่เชื่อ
ไม่ทาง สับปะรดก็คือสับปะรด
กูไม่เชื่อ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
ก็นั่นไง
มะเขือเทศที่รสชาติเหมือนแอปเปิ้ล
เราไม่ได้เชื่อคนง่ายขนาดนั้นเราจึงต้องมาลองกินกันเองในวันนี้ไงพ่อ
มาเนี่ยมาเนี่ย
เดี๋ยวลองดู
จริงเหรอถ้าอย่างนั้นเราขอชิมจำรสชาติแต่ละผลไม้ไว้ก่อนเลยพ่อ
เอางี้
โอ
ไม่เ
มา
เค
ราเคยกินอยู่แล้วไงพวก
อ่ะ
นี่
สับปะรดพวกอะไรพวกเนี้ย
เอาสับปะรดไปคนละชิ้นก่อน
ขอชิมหน่อยเอาคนละชิ้นคนละชิ้น
เฮ้ยแต่หวานดีว่ะชิมแล้ว
อันนี้ภูแล
แลว่าจะ
ว่าจะเน่าเนี่ย
หวานหวานกินแล้วกินแล้ว
หวาน นี่ชิมเป็นไงจำไว้นะ
มะเขือเทศไม่เคยกินแบบดิบๆแบบนี้อ่ะ
ลองมะเขือเทศ
มะเขือเทศมันจะเปรี้ยวๆ
ลองมะเขือเทศก่อน นี่
เคยกินแต่ในยำในอะไรไม่เคยกินแบบเปล่าๆอ่ะ
อ่ะลองมะเขือเทศก่อน
โอ้โหพ่อ หน้าตึงเลยอ่ะ นี่คำเดียวเอง พ่อ คอตึงเลยพ่อ
งามด้วยนะ ถูกใจด้วย
พ่อดูคอดิ
โอ้กินมะเขือเทศหน้าตึงเลยฮะ
เดี๋ยวกูก็อยู่มันถึงปีใหม่
ตึงเป๊ะเลย
เป็นยังไงรสชาติของมะเขือเทศเป็นไงพ่อ
เป็นไงรสชาติ
เปรี้ยวๆ
ไม่ดีเลย
แล้วก็หืนๆ
ไม่เหมือน
ไม่ดีเลยรสชาติมะเขือเทศไม่ดีเลย
ต่างคนต่างกินก็ยังไม่เหมือน
ไม่ดีเลย
แล้วเขาบอกมาได้ไงว่ามันเหมือนแอปเปิลวะ เดี๋ยวมาลองกันเลยว่ะอยากรู้
โอ้นี่เป็นคำๆแบบนี้
เดี๋ยวพร้อมกันนะ
อ่ะกินพร้อมกันกินพร้อมกัน
เย็บ ไปคุณพ่อลองแล้วเดี๋ยวบอกรสชาตินะว่ารสชาติจะเหมือนแอปเปิลหรือเปล่าอ่ะจ้ะ
ชน
ส่วนนู้น นี่ครับ สับปะรดกับมะเขือเทศรวมกันจะเป็นแอปเปิลชิม
มันก็ยังไม่มามันก็ยังไม่มา
มันก็เหมือนกับสับปะรดกับ
มันยังไม่
หยิบ
มะเขือเทศเหมือนเดิม
ไม่
เดี๋ยวขออีกที
อ่ะขออีกรอบหนึ่งนะจะมีการผิดพลาดทางเทคนิค
มะเขือเทศต้องน้อยกว่าสับปะรดหน่อย
เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยสิ่งนี้
อ๋อมะเขือเทศต้องน้อยแบบไหนแบบไหน
กับชิ้นนั้นกับชิ้นนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
ขออีกทีขออีกที
อย่าเพิ่งกลืนนะ
อย่าเพิ่งกลืน
ให้มันไหลในปากก่อน
เคี้ยวให้มันละเอียดเคี้ยวให้มันละเอียดพ่อชิ้น
เคี้ยวให้น้ำมันรวมกันก่อนให้มันจุ้ยรวมกันก่อนพ่อ
นั่นแหละ
คล้ายๆ
เป็นไงเป็นไง
นะพอสับปะรดเยอะกว่ามันจะคล้ายๆ
เหมือนยัง
ไม่ถึงก็เหมือน
เหมือนยัง
พ่ออย่าเพิ่งกลืนพ่ออย่าเพิ่งกลืน
เหมือนยัง เหมือนยังพ่อ
พอเคี้ยวพอเคี้ยวอีกให้เคี้ยวอีกเคี้ยวอีก
พ่อ
หมดยัง
ไม่ถึงก็เหมือน
มันก็ยังไม่มา
ไม่เหมือน
แต่ที่แน่ๆเลยนะรสชาติมะเขือเทศเปลี่ยนไปรสชาติสับปะรดก็เปลี่ยนไป
เนอะ
แล้วแต่
มันแอปเปิลจางๆเลย
พูดง่ายๆว่ากินรวมกันแล้วมันอร่อยกว่ากินแอปเปิ้ลไอ้กินสับปะรดกับกินมะเขือเทศ
เหรอ
ใช่กินรวมกันมาอร่อยกว่า
ถ้าพูดถึงว่ากินรวมกันมันจะอร่อยกว่า
มะเขือเทศจริงๆกินยากอะพ่อ
ใช่
ไม่แต่ถ้ากินกระโลกกับสับปะรดอร่อยแต่แอปเปิ้ลยังไงวะ
คนไม่ชอบก็กินไม่ได้นะ
มันไม่เชิงแอปเปิลจ๋าหรอกมันจะแบบจางๆ
จางจัดเลย
กลิ่นแอปเปิลแบบจางๆเลย
อ๋อแบบว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็นแอปเปิลไหม
มันกลิ่นเหมือนเคี้ยวแอปเปิลแบบจาง
มีไหมมันมีเปอร์เซ็นต์เป็นแอปเปิล
แต่พ่อเป็นคนที่ไม่
เป็นไง
ๆมันจะจางๆเลย
ชอบแอปเปิ้ล
นี่เหรอกูยังไม่เจอเลยนะ
แอปเปิ้ลยังไงวะ
เรื่องเสือเปิ้ล
เหรอ
เพราะว่าสับปะรดต้องเยอะกว่านะสับปะรดต้องเยอะกว่ามะเขือเทศ
แล้วถ้าผมบอกว่ากินแอปเปิลไอ้กินสับปะรดกับมะเขือเทศรวมกันแล้วออกมาเป็นรสกล้วยอ่ะ
เนี่ย
จะมีคนเชื่อไหม
พวกมึงก็ต้องคิดว่าเป็นกล้วย
ก็มึงบอกเนี่ย
ถึงนานๆผมก็นอนทีแต่ถ้านอนทีผมก็นอนนานนะ
พยายามจะคิดให้เหมือน
จางๆจางๆมันจะจางๆเลย
เดี๋ยวกินเหมือนพี่โบแบบเมื่อกี้นี้คือ
อ่ะ
นี่มันต้องสัดส่วนประมาณนี้สับปะรดกับมะเขือเทศนิดเดียว
มันไม่มีอะไรตายตัว
กลิ่นมันจะออกมาเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลหลับตากิน
อ่ะ มึงหลับตา ลิ้นที่ลิ้นดำมึงนี่
อ่ะของใหญ่
มึงกลับไม่ตาย
ลงมา
หลับตาแล้วนึกถึงภาพให้เป็นแอปเปิ้ลนึกถึงให้เป็นแอปเปิ้ล
ใช่ เคี้ยว
นึกให้เป็นแอปเปิ้ล
มึงจะแอปเปิลไหม
มึงจะแอปเปิ้ลไหม
มึงจะแอปเปิลไหม
มึงจะแอปไม่แอป มึงจะเปิ้ลไม่เปิ้ล
เป็นไง
แอปเปิล
อ๋อ ไม่เข้าใจดิ
เห็นไหมล่ะ
เออ
ไง
แอปเปิลเลย
สายตาตอแหล
มันจางๆอ่ะ
เดี๋ยวให้คนอื่นชิม
ง้างขนาดนี้
กลิ่นมันมีเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลจริงอ่ะเดี๋ยวให้คนอื่นชิมดูนะ
มันก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์แต่
จริงเหรอวะ
ถามมา50-50 รวมกันแล้วมันจะออกมาเป็นแอปเปิลสัก
อ่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
25
นิดเดียวนิดเดียว
แต่แอปเปิลมันจะมีรสชาติเป็นเนื้อทรายไง
คำ อันนี้มันไม่มีทราย
แต่เนี่ยสัมผัสมันไม่ใช่แต่กลิ่นมันนิดเดียว
ไปหยิบทรายมาสิ มันจะได้มีเนื้อทราย
แตกเลยนะ
มุกนี้
อ่ะให้พ่อดู
จะเปิ้ลไหมจะแอปเปิ้ลไหม
ตาที่หลับตา
จะแอปเปิ้ลไหม
จะแอปเปิลไหมแอปเปิลไหม
จะแอปเปิ้ลเปล่า
ง้างรอเลยง้างรอเลยแอปเปิลไหม
เปิ้ลไม่เปิ้ล
จะแอปเปิ้ลเปล่า
เปิ้ลไม่เปิ้ล
เปิ้ลเปล่า
กินเป็นไงพ่อ
จะแอปเปิ้ลหรือจะโนเป็นลูกมะนาวจะเอาไง
ยังไง ยังไง
พ่อมึงเคยกินแอปเปิลหรอ
<laughs>
เป็นมายังมายังมายัง
มายังมายัง
มายัง
ยิ้มตึงอีกแล้ว
มันมีกลิ่นหอมขึ้นจมูกมาหน่อยนึง
เออ
ว่าเป็นกลิ่นแอปเปิ้ล
มันเป็นกลิ่นฮีน
ใช่ เหมือนแบบเฮ้ยเอ้ยมา
เออ ใช่
แต่ภาพรวมแล้วอะ
อืม
ถ้ากินสับปะรดกินมะเขือเทศ
เออ
อ่า
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
เออแต่กิน
อ๋อถ้ากิน
สองอย่าง
รวมกันอร่อย
รวมกัน
อร่อย เออ
เออจริงจริงอัน
เออ
อ้าวก็นี่ไงเป็นบาร์บีคิวไงสับปะรดกับมะเขือเทศเขาเลยเพิ่มความอร่อยไง
นี้จริง ใช่
เหรอ
ไม่แต่ตอนนั้นมันสุกไงเราก็เลยไม่รู้รสชาติไง
อ่ะ เมื่อกี้พี่หน่องเขากินมะเขือเทศอย่างเดียวอะถ้าย้อนภาพกลับไปดูพี่หน่องแทบ
อ่า
หน้าเหย่
ย่อนเลย
อ่า
หน้าเหย่ พ่อตึงเลยพ่อ
เพราะว่ากินไม่ได้เ
อ่า
ใช่
ดี๋ยวมาดูกันว่าพี่หน่องจะกินนี่สับปะรดกับมะเขือเทศแบบนี้
ฮะ อ่า อ่า
ดูพี่หน่องจะกินสบายไหม อ่ะดู
ไหน
ถ้าอร่อยจริงนะรวมกันอ่ะ
น้องกินสบายน้อง
เออแต่รวมกันมันอร่อยนะพ่อเนาะ
จริงรวมกันสองอย่าง
โอ้โห
น้องกินสบายเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ง้างดิ ง้างมือดิสบายไหม
สัตว์ เป็นไหมแอปเปิ้ลยังแอปเปิ้ลยัง
สบาย แอปเปิลไหม แอปเปิลเปล่า
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
เดี๋ยวว่าง่าย
เฮ้ยเอ้ย
ใครเป็นคนคิดวะ
มันไม่ถึงกับแอปเปิลจ๋าเว้ยแต่ว่ากลิ่น
มี
มีกลิ่น
มันจะแบบว่าโอนๆในปากนิดนึง
กลิ่นออกมานิดนึง เออ
มันทำให้เรากินง่าย
มันมีกลิ่นออกมานิดนึงว่าแบบว่าเออมีกลิ่น
ถ้าเราปั่นรวมกันอะ
แอปเปิ้ล
อยากรู้ปะล่ะ
ลองดูไหม
ปั่น
เอาไป
เนาะ
ซื้อน้ำสับปะรดกับน้ำมากับ
อย่าเอามือขยับ
ยา
น้ำแอปเปิ้ล
มึงเอาเครื่องปั่นมาปั่นเถอะ
เออ
ทำน้ำแอปเปิ้ลไหม
เออถ้าเราปั่นลงมาจะเป็นน้ำแอปเปิ้ลไหม
ลองนี้ เนี่ยใส่เลยเอาเครื่องปั่นมา
ถูก
มีเครื่องปั่น
เอามา
ลองดู
ไป
ไป เครื่องมาแล้ว
และแล้ว
หรือว่าทฤษฎีนี้เนี่ยจะมาจากร้านผลไม้ร้านปั่นน้ำผลไม้ที่เขาสั่งสับปะรดกับมะเขือเทศ
ก็น่าจะใช่ครับ ผมว่าใช่
เออแล้วกินแล้วมันคล้ายไง
ใช่ก็พอดีลูกค้าไปสั่งพี่น้ำปั่น แอปเปิ้ลครับ
อือหือ
เออแอปเปิลหมด
แอปเปิลหมด
พ่อค้าแม่ค้าหัวใสกูรู้แล้ว
อือหือ ใช่
กูก็เลยเอามะเขือเทศ
เออ
กับสับปะรดใส่ให้มึง
คนกินมันแยกขนาดนั้นเลยเหรอพ่อมันไม่รู้
พอเหลียวมาเอ้าก็ผมสั่งแอปเปิ้ล ก็นี่แหละครับแอปเปิ้ล
อ่า
โอ้ยคนโบราณนะเหลียว
นะพอกิน แหม
เหลียว
เหลียวมา
ยุคไหนเนี่ย
ยุคไหนไม่รู้เนี่ยเหลียว
ก่อนที่พี่จะ27แต่พี่ผ่าน26มาก่อน
เดี๋ยวเขาปั่นน้ำแข็งให้ก็แตกก่อนไหมหรือปั่นรวมไปเลย
แล้วแต่ตัวเถอะ
มึงอย่าไปเรียกไอ้นี่ใหม่
ทำไมอ่ะ
มันฟังคำกูไม่ได้
เหลียวมา
อ่ะนะ
อ่ะ
เด็กเทพเด็กเทพ
ใส่
พี่เจ้าแม่นี่ไรอินเดียปะเนี่ย
อินเดีย
สับปะรดไม่ต้องสั่นอ่ะใส่เป็นชิ้นเลยเลย
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เฮ้ยมันพอเหรอแค่นี้พอเหรอ
น้ำ แข็งแม่งจะล่อยนะยิ้มนะ
อ๋อ ไปได้อยู่เครื่องเราดี
ไหวเหรอ
สีแอปเปิ้ลเลยเว้ยเฮ้ย
ทำเป็นเล่นไปนะ
เออ เฮ้ยสีมันเหมือนน้ำแอปเปิ้ลเลยพี่
เพียง
ใกล้เคียงนะนี่เดี๋ยวเทใส่แก้ว
แม่เมื่อกี้เนี่ยเองน่าจะเอาแอปเปิลมาลูกหนึ่ง
ทำไม
แล้วก็ปั่นแล้วก็หยิบให้ส่องให้ดูว่าคืออะไร
ใช่พ่อ
เออเราต้อง
ชิมก่อน
คุยเก่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟันหน้าจะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
ใช่เหรออะไร
จริงเหรอวะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
แค่เลียๆนะ
เฮ้ย
อย่าดูนะ
เฮ้ย
เลียก็ไม่ใช่เลย
แต่สีเหมือนเลยนะ
คล้าย
สีเหมือนเลยนะ
เราต้องซื้อแอปเปิ้ลมาด้วยนะไม่งั้นไม่รู้เลย
ใช่เลย
จริงเหรอจริงเหรอพ่อ
จริงเหรอพ่อ
จริง แต่แค่เลียๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่สีใช่เลย
เฮ้ยดูสีดิเฮ้ยดูน่ากิน
หรือว่าแม่ค้าเขาลอกเรามาตั้งแต่แล้วต้นแล้วน้ำแอปเปิ้ล
นั่นแหละ
มันต้องมาอย่างนี้แหละ
แอปเปิ้ล
จริงอะ
แต่ห้ามดื่มถ้าดื่มก็คือ
ต้องเลียใช่ไหมพ่อ
แอปเปิ้ล
จริง
แอปเปิ้ล
แค่สัมผัสอ่ะ
กินแอปเปิ้ลเลยนะ
แอปเปิ้ล
กินแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
นะอันนี้จริงป่ะอันนี้ขอชิมหน่อยอันนี้ขอชิม
จริงเหรออ่ะพี่ชาติลอง
จริงแค่ถ้าสัมผัสแอปเปิ้ลเลย
จริง
แอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ล
ไม่ออก
แล้วรสชาติ
บาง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 จิบจิบ
อย่าหนาดิถ้าหนาออกเลย
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล อันนี้แอปเปิ้ลจริงเฮ้ยพอปั่นแล้วเป็นแอปเปิ้ลว่ะลองชิม
เออเนี่ย
จิบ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 
เนี่ย
ลองชิม
เออตัวเดียว
อยู่ริมฝีปากเนี่ย
อย่าหนาอย่าหนาแค่จิบจิบ
เอาแค่บางๆแตะริมฝีปาก
จิบจิบบางบางพอ ปั๊บ
เอาที่ติดริมฝีปากแล้วก็เลีย
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเลยจริงๆ
ไอ
ชัด้แล้ว
กินรวมกันอ่ะมันยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ
อันนี้รู้เรื่องเลย
เพราะว่าเราเคี้ยวไม่สัมพันธ์กัน
แต่เนี้ยถ้าเกิดจิบหนาๆเข้าไปอ่ะ
จิบ กิน
มันออกมะเขือเทศเลยนะ
แต่ว่าจริงๆกินเลยเขาก็ยังเป็นแอปเปิลอยู่นะ
เหรออ่ะพ่อลองดิพ่อลอง
อ่ะพ่อเราแบบกินเลย
เฮ้ยแอปเปิลว่ะกินก็แอปเปิล
กินแค่แอปเปิลแบบมันแอปเปิลเลยอ่ะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิลกินก็แอปเปิล
แอปเปิลอ่ะ
แต่
เฮ้ยแปลกว่ะ
เฮ้ยแอปเปิลเนี่ย
มันจะไม่เหมือนแอปเปิลโดยตรงอ่ะแต่ก็คือแอปเปิล
มันมีความเปรี้ยว
อร่อย
เออ
จากมะเขือเทศ
เออ
แล้วก็มีความหวานจากสับปะรดมัน
พอดีเลยอ่ะ
เออ
ก็เลยเข้ากันรวมกันเพราะแอปเปิลมัน
เนี่ยใช่เลยอ่ะ
มันคือแอปเปิลเลย
จะต้องเปรี้ยวนิดนึง
มีกลิ่นเขียวๆเปลือกจากมะเขือเทศหน่อยแอปเปิ้ลเลยอ่ะ
เออกินเขียวเปลือก
ได้
แอปเปิ้ล
เฮ้ยอันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
แอปเปิ้ลเลยอ่ะ
เฮ้ยเวลา
อันนี้ผ่านเฮ้ย
ปั่นรวมกันแล้วได้
เฮ้ยไงวะ
ดีกว่าที่เราปั่น
ใส่เกลือใส่นมสดหน่อยนี่แอปเปิ้ลเลย
เออ
สรุปเลยว่าสับปะรดกับมะเขือเทศ
สับปะรด กับมะเขือเทศ รวมกันเป็นแอป
รวมกัน
แอปเปิ้
แอปเปิ้
ลเฮ้ยสุดยอด
ล พอปั่นนี่รู้เลย
เออใช่เลย
รู้เลย
เฮ้ยมันเป็นได้ยังไงวะ
ปั่นนี่ใช่เลย
ไม่เนี่ยติดริมฝีปากนะแล้วมาเรียนนะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ยังไงก็แอปเปิล
เนี่ยเราจับในปาก
เถียงไม่ออกเลยอ่ะ
นั่
อะกลิ่นแอปเปิ้ลเลยนะ
นแค่ติดริมฝีปากนะถ้าติดจมูกติดหน้าผากจะเป็นไง
เออลองดูดิ
อีลูกทรพี
เดี๋ยว EP หน้าดีกว่า
ทำไม
หลับตา
อ่ะแล้วก็แก้วใส
อันหนึ่งแอปเปิล อันหนึ่งอันนี้แล้วเดี๋ยวดูว่าใครแยกออก
ใช่ แล้วดูดิว่าใครจะแยกออก ใช่
ร้านเนี้ยรสชาติเนื้อมันอะเป็นแอปเปิลด้วยเป็นทราย
แต่ว่า พอเราปั่นแล้วอ่ะมันออกมาเป็นทรายเฉยเลย
เหรอ
ใช่
เป็นแอปเปิลเลยเนื้อ
มันออกมาเป็นเนื้อทรายเฉยเลย
อ๋อ
ทรายอ่ะเนื้อมันจะเป็นทราย
เนื้อทรายของสับปะรด
เนื้อทรายของแอปเปิลอ่ะมันเหมือนเรากินมันเราเคี้ยวแอปเปิลแรกๆอ่ะ
ลองไหมลองกินทรายเทียบดูไหม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ยเหี้ย
อร่อย
หรือ
ไม่
อร่อย
ว่า
มาได้ไงวะ
ดีไม่ดีเพราะว่าถ้าเป็นน้ำปั่นเพราะว่าจะอร่อยกว่าน้ำแอปเปิ้ลด้วยมั้งเนี่ย
อร่อยอ่ะ เออเนาะ
สำหรับใครที่
ดีกว่า
อร่อยอ่ะ
ไม่ชอบกินไอ้นะมะเขือเทศอะกินยากอะลองทำแบบนี้บอกเลย
นี่เราไม่เติมน้ำตาลนะหวานพอดีเลย
ดี ดีเลย
เป็นครั้งแรกเลยนะที่กินน้ำปั่นผลไม้สับปะรดกับมะเขือเทศ
เฮ้ยใช้ได้
อืม
เขาอาจจะ
ใช้ได้
อร่อยมากดูดิกินจนหมดเลยอ่ะ
กินมานานแล้วแต่เราไม่เคยกิน
แล้วดูนี่ดูเนื้อนี่
เป็นทราย
เนี่ย
มี
เนื้อเหมือน
เป็นทราย
ทราย
เลย
แอปเปิลเลย
เป็นทรายเฉยเลย
เป็นทรายเป็นทรายเหมือนน้ำแอปเปิ้ลอะแอปเปิ้ลก็จะเป็นอย่างเงี้ยน้ำแอปเปิ้ลอะมีทราย
แปลกว่ะมาได้ไงวะสรุปให้ฟังเลยว่า
สับปะรด
สับปะรด
สับปะรดรวมกับมะเขือเทศเป็นแอปเปิลจริงด้วย
เป็นแอปเปิ้ล ถ้าไอ้สับปะรดเนี่ยนะถ้าเกิดเราเอาสับปะรดที่ไม่ใช่สับปะรดภูแลอะที่เป็นสับปะรดแบบออกเปรี้ยวอะมันน่าจะเป็นแอปเปิ้ลมากกว่านี้อีกเพราะว่าแอปเปิ้ลมันจะต้องเปรี้ยวกว่านี้อีกหน่อย
เออ
อืม
แอปเปิลมันก็มีหลายสายพันธุ์
สุขภาพดีเลย
แอปเปิ้ลแดงแอปเปิ้ลเขียว
ดูพี่ยิ้มชอบอะกินใหญ่เลย
เฮ้ยกินเพื่อสุขภาพโอ้โหนี่
สุขภาพดีเลย
ชาติดี
อุ้ยหน้าตึง
หน้าตึงเลย
โอ้โห อุ้ยตึงเลยเนี่ย
โอ้ย ผิวพรรณนี่ตึงเปี้ยเลย
กินไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยดูโอ้โหหน้าผากโอ้ย
โอ้ยเส้นเลือดฝาดขึ้นหน้าเลยนี่
อูเท่มากมั้งแต่มึงเท่จริงๆ
ตึงจัดเลยโอ
ตึงจัดเลยห้น้าเนี่ย
ย
เอาเป็นว่านะคะวันนี้เราก็ทดลองให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะว่า
ได้ข้อสรุปแล้ว
เป็นเรื่องจริง
ใช่
ไปลองทำง่ายๆเอาลองไปกินรวมกันยังไม่ต้องปั่นนะ
ตอนแรก เออ เออ
ถ้าใครไม่เชื่อเอาลองไปปั่นดู
เออ
แล้วจะได้รสชาติแจ่มแบบนี้เลยเอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ใช่ ขอทำอีกแก้วหนึ่ง
ใครอยากให้ทดลองในคลิปหน้านะคะ
1-1
ปิดตาแล้วมาดูแยกกันว่าแอปเปิลจริงกับแอปเปิลผสมเนี่ย
เออ
คนจะแยกออกหรือเปล่า
เออ
รอติดตามในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่า ทำ1-1เลย1-1
หนึ่งเลยเหรอ